ให้ไปกระจาย
อ๋อสูตรแบบตามสาม
เออ เจ้าของเรามันปั่นสี่คนเนี่ยก็ปั่นไปก่อน ให้อีกสองตัวเรา
โอ้ยผมปั่นแรงอยู่นะเว้ยผมปั่นแรง
ก็ให้ปั่นบาสไปมั่วกับพวกนั้นไง เฮ้ยมันแป๊กว่ะเที่ยใครที่มันแป๊กว่ะ
ไม่พี่ดีเลยเนี่ย
อืม ช้าว่ะ พอเขาออกไปแล้ว ค่อยไป
ผมก็เคยเป็นที่แรมที่มันเกม
เฮ้ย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 อย่าตบกัน
ไม่ได้โต
นั่น นี่ไงบาส
พี่ทุกรอบเลย
โค้งกาก มันต้องในนายเว้ยบาสไม่งั้นพี่เสียบตลอดอ่ะ
พี่เสียบทุกโค้งอ่ะจบ
ชนแม่งเลย อย่าไปตามไอ้โจ้มาเลยมันอัดคลิปมันเก่ง
เอ้ยแต่เวลาเราอัดคลิปมันจะตั้งใจอะ
เออ
เหมือนแบบอะไรเรามีความตั้งใจมันจะทำได้อะ เหมือนพี่บอลอ่ะตอนนั้นที่ชนะ5-0อ่ะ
5-0น่ะ
ชนะทีมใครวะตอนที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะ รอบชิงอ่ะ
ใช่ไหม
บอลชนะตั้มซ่าไง
นะ รับซ่าอ๋อ